และนวัตกรรมการสอนที่นำมารายงานในวันนี้ ตรงกับอัตลักษณ์ของโครงการครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่นทั้งสองด้าน ได้แก่การสอนและความสัมพันธ์ในชุมชน จะเป็นอย่างไรนั้นเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
จัดทำโดย นางสาวปุญญิศา ยิงยอม ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่2/4โรงเรียนบ้านจอมพระ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1นวัตกรรมการสอนที่โดดเด่น การจัดการเรียนรู้แบบ Project Approach ร่วมจัดทำโดย นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่3/2โรงเรียนบ้านจอมพระ และนางสาวปุญญิศา ยิงยอม ผู้ให้คำแนะนำและควบคุมดูแลกิจกรรม การจัดการเรียนการสอนแบบ Project Approach จะเน้นความสนใจของผู้เรียนเป็นสำคัญ เป็นการเรียนรู้จากการตั้งคำถามของผู้เรียน เรียนรู้อย่างลุ่มลึกตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ สร้างชิ้นงานที่สะท้อนถึงความเข้าใจและความภาคภูมิใจในการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้แบบ Project Approach เกิดจากการตั้งคำถามและความสนใจของผู้เรียนในชั้นเรียน ซึ่งอาจจะเกิดจากประสบการณ์เดิมหรือประสบการณ์ใหม่ในความสนใจนั้นๆ และการเรียนรู้จะแบ่งออกเป็น 3 ระยะ คือ ระยะเริ่มโครงการ ระยะพัฒนาโครงการ และระยะสรุปโครงการ ระยะที่ 1 ระยะเริ่มโครงการ ร่วมกันหาหัวข้อที่สนใจและต้องการอยากเรียน เด็กๆ ร่วมกันโหวตเรื่องขนมปัง โดยมีคำถาม 3 คำถามคือ ขนมปังคืออะไร มีวิธีการทำอย่างไร และเอาไปทำอะไรได้บ้าง ระยะที่ 2 เด็กๆ ร่วมกันตั้งชื่อโครงการ ชื่อว่ามหัศจรรย์ขนมปังฟู ร่วมกันตั้งสันนิษฐานเกี่ยวกับขนมปัง หาคำตอบจากกระบวนการสืบเสาะทางวิทยาศาสตร์ และเข้าศึกษาในแหล่งเรียนรู้ของชุมชน ระยะที่ 2 เด็กๆ ได้เข้าศึกษาจากแหล่งเรียนรู้ในชุมชน ณ ทีกล้าฟาร์ม บ้านกระทมพรง ตำบลนาดี อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ โดยเด็กๆ ได้ทำกิจกรรม และหาคำตอบว่าขนมปังมีวิธีการทำอย่างไร โดยทางแหล่งเรียนรู้ได้ส่งเสริมอุปกรณ์ และให้ความรู้เกี่ยวกับขนมปังจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่ปลูกในชุมชน และนำไปต่อยอดพัฒนาเป็นขนมปังสูตรของชุมชนเอง และให้เด็กๆ ได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง
น้ำมัน
รู้ไหมน้ำมันที่ทำขนมปังน้ำมันอะไรคะ ใครตอบได้ มะกรูด ใครตอบถูกมีรางวัลให้นี่ใครตอบถูกรางวัลจากป้าเลยเอาอะไรดีนะยางลบดีกว่า ใครตอบถูก ยก โอเคมะกอกมา
เมย์นั่งก่อนไม่ต้าตอบถูก
อันนี้น้ำมันอะไร ยกมือขึ้นทีละคน น้ำมันอะไรคะ อ้าวไม่ใช่ครับอ้าวใครตอบถูกบ้างอันนี้ โอเค มาเลยเมื่อกี้คนไหนคนไหนป้าเก๋คนไหนตอบถูก คนไหนคะ
ใครคะ วาวาเอาวาวาลุกมาลูกเอาเพื่อนเพื่อนปรบมือให้วาวาหน่อย ขอบคุณค่ะด้วย
ต่อไป อันนี้อะไรเอ่ย ไม่ใช่น้ำตาลมีแล้ว อันนี้อะไรคะ เกลือใช่ข้างหลังอ่ะข้างหลัง ตรงนู้นนะมุมนู้นอ่ะ ใครตอบ
เอาปรบมือให้นานาหน่อยค่ะ
เด็กๆ ได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมด้วยตนเอง โดยการผสมแป้งทำขนมปัง เป็นแป้งที่ทำมาจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ เด็กๆ ได้ทราบวิธีการและกระบวนการทำขนมปังว่าทำมาจากอะไรและมีวิธีการทำอย่างไร เพื่อนำไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชน และสามารถดัดแปลงนำไปทำเป็นเมนูจากขนมปังได้อีกหลายประเภท เด็กๆ ให้ความสนใจและความสนุกสนานในการทำกิจกรรมในครั้งนี้มากค่ะ
ยกมือซิน้ำมันอะไร เพื่อนตอบถูกแล้ว
ระยะที่ 3 ระยะสรุปโครงการ นักเรียนร่วมกันสรุปโครงการ และสะท้อนความเข้าใจการเรียนรู้แบบโครงการ Project Approach เรื่อง มหัศจรรย์ขนมปังฟู ผ่านชิ้นงานและการเล่าหน้าชั้นเรียน โดยชิ้นงานแต่ละชิ้นจะจัดทำเป็นนิทรรศการ และให้ผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วมในการเข้ารับชมนิทรรศการด้วยค่ะ